แซนโชครับเปิดไปทางซ้ายสมศักดิ์ครับกัปตันทีม
ลูกเตะมุมของมาบตาพุดครับผม
ดูกันให้ดีๆครับวันนี้ เปิดโด่งครับมงชงเข้าไปเพื่อนแล้วก็ยิงครับโอ้โหเซฟไปได้ครับโอ้โห ยศวัฒน์มนทาครับลงไปช่วยเซฟไปได้ครับวันนี้ โอ้หวาดเสียวมาก ครับ เปิดฟรีคิกเข้ามา ไปที่ ตะข่ายแล้ววันนี้ ออกไป เหลือเวลาอีกไม่ถึง5 นาทีแล้วครับ เกมยัง 0-0 อยู่ครับ ยังออกได้ทุกหน้านะครับ
รัตนัยส่องแสงจันทร์เปิดบอลขึ้นมาครับลูกนี้
ณัฐพลทิ้งยาวมามณินครับตัดบอลได้ โอ้ย วันเฉลิมครับตัดบอลได้ครับ มาให้กับธวัชชัย มิวครับ เตะครับขึ้นมาครับมนินครับมนินได้บอลแล้วแตะอ้อมครับ แต่อ้อมจะไปเอาบอลครับความเร็วครับ ความเร็วของมนินครับทำให้ ลูกอีสานครับได้ฟาวล์ครับแล้วก็มับตะพุทธก็ได้ใบเหลืองครับวันนี้ เหลือเวลาการแข่งขันอีกแค่2 นาทีครับ ก่อนจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ยศวัฒน์ครับ จากฝั่งซ้ายครับขึ้นไปเปิดฟรีคิกเองเลยฮะ เล็งดีๆครับเน้นดีๆครับ โอ้โห นิดเดียวครับโอ้โหจังหวะ2ซ้ำก็ข้ามคานไปครับ พินโยอินพินิจครับ เหลือเวลาแค่นาทีเดียวครับโอ้โห อัครชัยมงออกมาให้กับยศวัฒน์ครับทันไหม ทันอยู่ฮะ แต่พุทธตัดออกไปได้ครับ อ้าวธวัชชัยครับ ยศวัฒน์ โอ้ ครับ ลูกอีสานได้ฟรีคิกครับใน นาทีสุดท้ายของการแข่งขันครับ
สโมสรมาบตาพุดขอเปลี่ยนตัวครับเอาหมายเลข8ออกครับ
มาบตาพุดเปลี่ยนตัวเป็นคนสุดท้ายครับ
แล้วก็ส่งหมายเลข 9 ครับปราโมทเข็มเพชรครับ
ปราโมทเข็มเพชรครับ เข้าไปแทนชัยยุทธเป้าทุมมา มูโกโก้ครับเน้นหน่อยครับตรงนี้ นาทีสุดท้ายแล้ว วรเศรษฐ์ครับ
ผู้ตัดสินชดเชยเวลาที่เสียไปในครึ่งเวลาหลัง3นาทีครับ
โอ้ทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีครับ วันเฉลิมวรเศรษฐ์ มานินกระชากครับพวกนี้ อ้าวก็กลายเป็นมาตาพุทธครับ ได้ โอ้โห โดนใบเหลืองไปครับมนินเผามีครับ ไปเถียงกรรมการ
ไม่เหลืองไม่เหลืองลูกอีสานเบอร์10
มาตาพุทธทุ่มยาวมาครับ ณัฐพล หวดยาวมาเลยครับ
เบอร์10
มนินเผามี
เหลือง32
ณัฐพลมาให้กับมูโกโก้ครับมูโกโก้ ธวัชชัย นะครับลูกอีสานครับระวังให้ดีครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ โทราเจริญสุขตัดไว้ได้ครับ วรเศรษฐ์ทิ้งยาวครับธวัชชัยบุพศิริเช็ดมาให้กับยศวัฒน์ครับ เอาครับจังหวะ ยังได้ลุ้นอีกครั้งนะครับธวัชชัยบุพศิริครับธวัชชัยม้วนแล้วก็ โดนตัดไปได้ครับทศพล ยังเป็นลูกอีสานครับที่เก็บจังหวะ2ได้แล้ววรเศรษฐ์ก็โยนไปทางขวาครับ ทันนะฮะ โทราเจริญสุขครับ โทราเจริญสุขดึงบอลแล้วก็คืนหลังมาให้เพื่อนครับ โยน ครับสมาธิครับ ในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บใกล้จะหมดเวลาครับเหลืออีกแค่ไม่ถึงนาทีครับโอ้ครับโอกาสสุดท้ายของลูกอีสานจะมาโอ้ครับได้ครับเป็นลูกอีสานครับที่ได้ฟาวล์ครับ แล้วก็เราจะเก็บบอลเอาไว้หรือว่า จะได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับธวัชชัยณัฐพลครับ ก็ค่อยยังชั่วฮะ
ครับผม
โล่งครับ
ก็กับ1คะแนนกับการมาเยือนครับ ก็น่าจะพอใจครับผม
ก็คงจะครองบอลนะฮะหรือว่าจะโยนไปเลยครับ
หนึ่งคะแนนการมาเยือนก็ถือว่าเท่าทุนครับ
ครับ
ถ้าได้3คะแนนก็ถือว่ากำไรครับ
ครับผม
ก็จบการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
ครับ หมดเวลาการแข่งขัน
ขอเสียงปรบมือให้กับนักเตะทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ครับลูกอีสานการบินไทยครับวันนี้บุกมาเก็บแต้มที่ถิ่นระยองครับ
ก็เสมอกันนะครับ 0-0ครับ
เสมอกับมาบตาพุด
แล้วก็เดี๋ยวมาพุท
นาวิกโยธินไป 0-0 ครับ
นยจะมีนะครับแมตช์ออกไปเยือนนะครับในอาทิตย์หน้า แล้วก็จะกลับเข้ามาเตะที่สนามมาบตาพุด แห่งนี้นะครับอีกครั้งในวันเสาร์ที่ 9 มีนาคมนะครับ ที่สนามแห่งนี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของม.รังสิตครับยังไงก็ฝากช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ที่สนามแห่งนี้ด้วยนะครับ ครับก็ต้องบอกครับว่าวันนี้นะครับ ผลงานถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับสโมสรของเรานะครับมาบตาพุดนาวิกโยธินนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ชมนะครับ แล้วก็บรรดาแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาชมการแข่งขันในวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในวันเสาร์ที่ 9 มีนาคมนะครับสำหรับแมตช์การแข่งขันในบ้านนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนสโมสรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน FBT นะครับ SCG ปตทนะครับ FBT น้ำดื่มแฟร์เวย์นะครับ แล้วก็ร้านค้าห้างร้านต่างๆนะครับที่สนับสนุนสโมสรนะครับต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับแล้วก็ดีเฟิร์สนะครับแหมลืมไม่ได้นะครับสำหรับดีเฟิร์สนี่
ชมเดี๋ยว
มอบป้ายสนับสนุนนะครับ
เราจะไปพูดคุยกับ
ป้ายโฆษณานะครับ
โค้ชเปิ้ลครับวรพันธ์ตุ่นต้นครับ
แล้วก็ แฟนลูกอีสานครับ ก็ทีมลูกอีสานการบินไทยนะครับก็ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับทีมงานและก็นักเตะนะครับ ครับก็ เดี๋ยวเลขที่2นะครับมาตาพุทธนยก็จะเดินทางไปเยือน ถิ่นของท่านบ้างนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชเปิ้ลครับวรพันธ์ตุ่นต้นครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรฟุตบอลลูกอีสานการบินไทยครับ วันนี้ครับรู้สึกไงบ้างครับโค้ชเปิ้ล
ครับแล้วก็
ก็อันดับแรกก็
สำหรับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
วันนี้ก็เด็กทำเต็มที่แล้วครับ เพราะด้วยสภาพสนามด้วยบรรยากาศแล้วก็อะไรหลาย
แม้ว่าสกอร์นะครับจะ
ๆอย่าง
ออกมาเสมอไป 0-0 นะครับหรือว่ารูปเกมนะครับแล้วก็สกอร์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ
วันนี้ได้แต้มหนึ่งผมก็พอใจครับแต่ต้องไปปรับปรุงเรื่อง เกมลุก การทำสกอร์ หรือแม้กระทั่ง
มาบตาพุดนาวิกโยธินเรานะครับ
สภาพจิตใจบางทีเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่าบางทีเด็กอาจจะกลัวบ้าง
เดี๋ยวแมตช์หน้านะครับตามชมตามเชียร์กันใหม่นะครับในวันที่
แต่ต้องปรับให้ได้ครับ
9 มีนา
สภาพสนามครับมีผลมากไหมกับเกมวันนี้ครับ
มีผลมากครับเพราะทีมเรามันทีม
ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับ
เป็นทีมเวิร์กนะครับการใช่กับพื้นแล้วก็สุดท้ายการโต้กลับบางทีมันไม่สามารถที่ทำได้พอพื้นที่ไม่ดีไม่ปรับไม่ได้ครับ
ยืนกับพื้น ครับถือว่าน่าพอใจนะครับวันนี้
พอใจครับโอเคครับก็ขอบคุณน้องๆที่มีแต้มกลับบ้านเราครับผม
ครับ ขอบพระคุณครับโค้ชเปิ้ลครับ แล้วก็อีกสักคนนะครับกับนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้เด่นๆของวันนี้ครับ ก็จะมี พินโยอินพินิจนะฮะที่มีโอกาสได้ทำประตูหลายลูกครับวันนี้เราคุยกับเจ้าจุ๊บครับพินโยอินพินิจสักนิดนึงครับ เป็นไงพินโยวันนี้ครับ
ก็ผิดหวังฟอร์มนิดหน่อยครับเพราะ ทำโอกาสเยอะหน่อยก็ทำไม่ได้
ข้ามคานไปหลายลูกนะวันนี้
ใช่ ก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดในแมตช์ต่อไปครับ
มองว่าวันนี้พื้นสนามมีส่วนกับเกมมากไหมฮะ
มีมากครับเพราะบอลแข็งแล้วก็พื้นแข็งแล้วก็ control บอลยากมากจังหวะ control แล้วก็เซตเกมมันขาดตอนไปก็เลยทำเกมลำบากครับ
อาการบาดเจ็บที่มีเมื่อนัดที่แล้วนะฮะโอเคแล้วนะฮะ
ครับก็กำลังเรียกความฟิตครับตอนนี้ ก็จะทำให้ดีที่สุดในแมตช์ต่อไปครับ
จังหวะของเราตอนนี้กลับมาเรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะจากที่เคยทำได้
ก็ตอนนี้ยังอยู่
ยังไม่เต็มร้อยนะฮะ
70 ใช่70-80%
โอเคฮะก็ติดตามลุ้นน้องต่อไปครับในแมตช์ต่อไปนะครับ